อ่ะ เฮ้ย
นี่ค่ำ อันนี้งาม
เอา หมูนี่
หมูกับบ่ได้หมู เฮากับมาเอาแน่ไอ้ก้อง
เอามอบหมูหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอามอบหมูให้เพิ่นกับเงิน
เบิ่งล่ะ ยืนอยู่ก่อนลูก
เดี๋ยวจะมาแตงกับมะพร้าวเนาะ
ยังหมากแตงกับมะพร้าว เอาเฮ้ย นับ
แล่นก็ไปซื้อมาเดี๋ยวนี้นะ
เอาเฮ้ย นับให้นี่
900,000 เท่าไหร่
999,000
เสียล้านหนึ่งบ่ ได้มอบเงินให้เพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวบักแตงเลยซื้อมาเลยสิฝากไว้นะเพิ่นนี่เด้อ
ฝากไว้นำเอื้อยนะ
เตียงก็ได้
เออ
กินท่อมนำเด็กน้อย
เอาเลยเลย
มามอบหมูให้เพิ่นเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็เมือแล้วบัดนี้ มามอบหมูให้ ที่ว่ารถตำเฮือนเพิ่นน่ะเนาะ เพิ่นมักแลงเฮือนเพิ่นเนาะ